สวัสดีส่งท้ายปีเก่าครับจากท.มอเตอร์ ไอ้นายมาจากไหนครับ ไอ้หนุ่มไอ้อยู่บ้านไหนนะ
แพงกล้วยครับ
อ๋อแพงพวยมาเอาอะไรครับผม
รู้ครับ
มาซื้อโลเนาะชอบสีอะไร ฮะ ดำ นี่สองอันนี้ดาราประจำช่องเนี่ยนี่บอก
ครับ
เอาอะไรนะ
เดี๋ยวผมมาดู
ดูก่อนเนาะชอบใจไหนก็บอก ปีใหม่ขับมามีด่านไหม
ไม่มีครับ
เขาให้ความ คล่องตัวเขารถมันติดเขาไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกโลดำฟาคอนแล้วอะไรอีกครับ ยางเนาะเดี๋ยวยางจัดให้ไอตัวนี้
50/90
ฮะ อะไรนะ
เอา50/90
เล็กเกินอันนี้พอดี50/100
เอาอันนี้ก็ได้
ถ้า50/90เดี๋ยววงล้อเราจะไปเร็ว อันนี้ หยิบมาเลย2เส้น2เส้นเลยหน้าหลังเท่ากันเลยเนาะ ครับผม จอนยางใน202เส้น เอายางดีเลย217ถูกต้องครับ ใส่รถเวฟ110ไอนี่ อ๋อ84กับ57ถูกแล้วอ่ะยางใน ไอ้หนุ่มก็อยากได้สติกเกอร์นะครับแถมให้ นะครับขอบคุณด้วยนายเนอะโอเคครับ ส่วนหลอดไฟโปรเจคเตอร์ก็ ยังไม่เสื่อมนะครับช่วงนี้ยัง ขายดีต่อเนื่องนะครับ อันนี้หลาย step เนอะนี่ ปุ๊บหลาย step ยังขายได้ดีนะครับ อ้าวช่างของเรานั่งทำอะไรครับ
อ๋อจัดร้านใหม่ครับ จะปีใหม่แล้วเราต้องจัดร้านใหม่บ้างครับ
อ๋อปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเนาะ
ครับปัดกวาด
ถูกต้องครับ พี่น้องทุกท่านร้านค้าต่างๆหรือท่านลูกค้านะครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะครับเพื่อรอสิ่งดีๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ